สวัสดีครับผมขวัญนันทะนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึง การดูไม้เก่านะ วัตถุมงคลเครื่องรางเก่าๆนะครับที่ทำด้วยไม้นะทำด้วยไม้ เราจะมีวิธีดูยังไงนะ แล้วก็ไม้นั้นเอาไม้อะไรมาทำนะครับ วัตถุมงคลที่ทำด้วยไม้ก็มีหลายอย่างนะครับมีหลายอย่าง วันนี้ผมมีมาให้ชมสองชิ้นนะครับมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ สองชิ้นนี้ เป็นกุมารนะหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็เป็นรูปกษัตริย์นะกษัตริย์ของท่านใดก็ไม่รู้นะครับ สร้างเป็นใครผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแล้วก็กุมารนี่ก็ท่านใดสร้างไว้ผมก็ไม่ทราบอีกเช่นกัน นะครับแต่ว่าเป็นไม้เก่าวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง ไม้เก่าๆนะ <laughs> วิธีดูไม้เก่านะครับไม้เก่าอย่างแรกเลย อย่างแรกเลยนะครับของไม้เก่าๆคือต้องแห้ง ไม้ที่ถูกตัดออกจากต้นมาแล้วเนี่ยมันต้องแห้งนะครับ แห้ง และหดนะ แห้งและหดเออท่านใดอยากดูไม้เก่าๆก็ไปหาไม้กระดานตามบ้านดูก็ได้นะตามวัดตามกุฏิพระเก่าๆเสาเก่าๆ เราผมเชื่อว่าทุกท่านนะมองออกนะ ว่าเฮ้ยไม้ชิ้นนี้มันเก่าเว้ยเพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเนื้อไม้มันหดนะเนื้อไม้มันหด แล้วถ้ามันมาเป็นเครื่องรางของขลังหรือว่า เป็น วัตถุมงคลเอ่อสิ่งลี้ลับอะไรก็ช่างนะครับที่สร้างขึ้นมาวัตถุลี้ลับวัตถุที่มี พลังจิตนะครับมีการปลุกเสกขึ้นมา สร้างเราจะรู้ได้ไงว่าชิ้นนั้นเก่าหรือไม่เก่านะ วิธีการดูก็ง่ายๆวิธีเดิมนะครับวิธีเดิมคือแห้ง อ่านี่เห็นไหม อันนี้อันนี้เป็นลักนะครับเป็นลัก จะแห้งครับ แห้งวิธีการแกะชิ้นนี้ประณีตมากนะครับชิ้นนี้ประณีต สาเหตุที่แกะความละเอียดได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าไม้ชิ้นเนี้ย นะเป็นไม้ของไม้ลักนะครับเป็นไม้ลัก ต้นลักแล้วนี่แหละต้นดอกลักแหละนะครับ อ่า โอ้ดอกลักนี่รากขนาดนี้ไม่ ไม่เล็กนะครับไม่เล็กเออใช้คำว่าราก ผมก็จะบอกว่า ต้นลักเนี่ย ก่อนที่เขาจะมาทำนะคนโบราณนะครับเกจิครูบาอาจารย์เก่าๆหรือจอมขมังเวทรุ่นเก่าๆที่ใช้เขาก็จะใช้ไม้แค่สองอย่าง นะส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะใช้ไม้แค่สองอย่างคือไม้ต้นรักกับไม้พุทธต้นดอกพุธ ทีนี้ไม้ที่จะใช้ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาต้นไหนมาทำก็ได้นะ ต้นไหนมาทำไม่ได้นะครับก็วิธีเลือกคือ ต้องไปหา ไปหาต้นที่มันตายพาย ตายพายคือมันตายเองนะครับไม่มีใครไปทำอะไรให้มันตาย ก็ไปเลือกถ้าเจอต้นรักหรือต้นพุทธที่ตายพายแล้ว นะ ก็ต้องไปหาเลือกดูอีกว่าไปขุดดู ว่ามันมีรากที่ชี้ออกไปทางทิศตะวันออกไหม ใช้ไม่ได้ทั้งต้นด้วยนะ ใช้ได้แค่รากที่ชี้ไปทางทิศตะวันออกเท่านั้น นะครับถ้าไม่มีต้นนั้นถือว่าใช้ไม่ได้ นะถ้ามีก็ มีก็ยังขุดไม่ได้นะตัดเอารากไม่ได้ต้องจุดธูปก่อน ทำการพลีนะครับขอพระแม่ธรณีแล้วก็ขอเจ้าของเจ้าของเจ้าที่เจ้าทางแหละ นะครับเขาเรียกทำการพลีก่อนที่จะตัดนะ พอตัดมาแล้วเนี่ยก็ไปทำตามกรรมวิธีอย่างเช่นลิงหลวงพ่อดิ่งนะหนุมานหลวงพ่อสุน เสือ เสือหลวงพ่อเฮงนะ เสือไม้หลวงพ่อพักอย่างเงี้ยนะมีมีหลายมีหลายเกจินะครับกุมารอีกแล้วก็ แล้วแต่ใครจะถนัดเป็นสร้างเป็นอะไรนะครับ อ่าอย่างกุมารเนี่ย สองชิ้นเนี่ยเป็นเป็นไม้ชนิดเดียวกันนะครับคือไม้ลัก เห็นผมจับอย่างนี้น้ำหนักเบามากนะครับเนี่ยชิ้นเนี่ยน้ำหนักเบามาก นิดเดียวเลยเบา นะครับ น้ำหนักเบามาก แต่ด้วยความเก่านะความเก่า ยิ่งเบาก็ยิ่งแห้งนะครับเนี่ยแกะมาเก่า แล้วไม้ลักเนี่ย ส่วนใหญ่นะ ที่แกะมา ผมอยากให้ท่านดูจังเลยผมจะทำยังไงให้ท่านเห็น เห็นไหมครับความแห้งชิ้นนี้มันชุบลักมาด้วยนะ เห็นไหมครับ ความแห้ง อ่าดูความแห้งนะครับความแห้งกล้องผมก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ผมใช้ยังไม่ชำนาญนะครับ ขออภัยด้วย อ่า ชิ้นพวกนี้นะครับเวลาแกะมาส่วนใหญ่นะคนโบราณหรือว่าครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆจะเสกจนดิ้นได้นะ อย่างลิงหลวงพ่อดิ่งเนี่ยเสือหลวงพ่อปานเนี่ยเสกจนวิ่งได้นะครับแพะหลวงพ่ออ่ำอย่างเงี้ยอุ๊ย นะครับ ดิ้นได้เลย เห็นหน้าไหมครับ แกะศิลปะดีมากนะครับศิลปะดีมากแล้วไม้แห้งมาก ไม้เก่าเนี่ยนะครับอย่างเช่นไม้รักไม้พุทธเนี่ย ครูบาอาจารย์โบราณโบราณนะครับ เขาก็จะ ใช้ไม้อยู่แค่สองอย่างนี้แหละส่วนใหญ่นะครับ แต่นอกจากนั้นก็มีขนุนฟ้าผ่านะ ขนุนฟ้าผ่าไม้ไผ่ตันนะครับ อ่าก็จะมีไม้ไผ่ตันมีไม้ขนุนฟ้าผ่าไม้กันเกา นะมีไม้กันเกาด้วยนะครับไว้ปกป้องป้องกันนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วนะไม้กันเกา <laughs> นะครับ แต่เมื่อก่อนนะเยอะ ไม้กันเกา เอาไว้ป้องกันนะครับแล้วก็ไม้ขนุนเอาไว้หนุนนำนะครับไม้รักไม้พุทธเนี่ยเป็นเมตตามหานิยมนะครับ ก็ จะนำมาแกะ เป็นรูปเสือบ้างเป็นรูปลิงบ้างหนุมานบ้างกุมารบ้างอ่าเนี่ยอย่างเช่นเนี้ยกุมารนะครับ กุมาร แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น ผมผมมองรู้ว่าเป็นรูปพระมหากษัตริย์นะครับหรือว่าองค์ชายสักอย่างนะที่ยังหนุ่มนะครับเพราะว่า ดูตามองค์ทรงเครื่องแล้วนะครับ ดูตามองค์ทรงเครื่องแล้ว เนี่ย นะครับสังวานมีสังวานมี สร้อยนะครับแล้วก็ การแกะประณีตนะครับการแกะประณีตนะไม่ได้ทำลวกๆนะครับ ประณีตมาก ทีนี้ คนโบราณนะสร้างของพวกนี้ไว้เพื่ออะไรนะครับก็บรรจุพุทธาคมอัดธาตุสี่ อ่าบรรจุจนดิ้นได้วิ่งได้อ่ะอย่างเช่นลิงหลวงพ่อดิ่งเนี่ย นะครับ บรรจุจนกระทั่งมันโดดออกจากบาทเขาว่างั้นนะ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับฉะเชิงเทรา นะ แกะจากไม้รักนะครับไม้พุทธเนี่ย แกะเป็นรูปลิงจับหลัก เสกจนกระทั่งลิงเนี่ยกระโดดออกจากบาท อ่า ต้องครบทุกตัวถึงจะใช้ได้นะครับตัวไหนก็ไม่กระโดดก็ใช้ไม่ได้ อ่าเพราะฉะนั้นของพวกเนี้ยเวลาถ้ามีค่านิยมนะใช้คำว่ามูลค่านะครับของมูลค่าก็จะมีมูลค่าที่สูง สูงมากนะครับสูงมาก หลักหมื่นหลักแสนอ่า บางตัวอาจจะหลายๆแสนนะครับ อ่าอย่าง ถ้าเราไปเจอไม้เก่าๆไม่รู้สำนัก แกะเป็นอะไรก็ช่างนะครับเนี่ยอย่างเช่นกุมารแบบเนี้ยนะครับอ่าหรือว่าเป็นรูปแบบเนี้ยนะ เจออะไรก็ช่าง เก่าดูว่าเก่า เป็นผมผมซื้อนะครับซื้อทำไม ไม่รู้เกจิเราซื้อทำไมไม่รู้หลวงพ่ออะไรสร้าง เรามาย้อนนึกกันว่า ถ้าย้อนกลับไปสัก ปีสองพันห้าร้อย นะ หกสิบหกปีถอยหลังกลับไป สมัยนั้นประชาชนคนไทยยังกินหมากยังนุ่งโจงกระเบน เออยัง ยังไม่มีจักรยานจะปั่นกันเลยด้วยซ้ำนะครับไฟฟ้าแทบจะไม่ต้องพูดถึงถ้าไม่ใช่ในกรุงเทพนะ ไม่ใช่ในตัวเมืองใหญ่ๆไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ รถรถลาไม่ ถนนหนทางก็ไม่ได้คล่องแบบนี้ เพราะฉะนั้นการสร้างวัตถุมงคลเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยถ้าไม่เก่งจริงท่านไม่สร้าง อ่าถ้าไม่เก่งจริงท่านไม่ทำนะครับ และสมัยนั้นคนเล่นวิชาอาคมหรือว่าครูบาอาจารย์ที่มีฌานกสิณอภิญญาก็ยังเยอะ นะครับยังเยอะมากเพราะว่าป่ามันเยอะ ปีกวิเวกสงบ นะครับท่านก็สร้างของท่านไว้ให้ลูกศิษย์ใช้ อพอใช้มาแล้วก็ มันก็ยังคงรูปทรงอยู่มาถึงรุ่นเรานะครับ มาถึงรุ่นเราทำให้รุ่นเราได้ ตกรับตกทอด <laughs> เป็นมรดกที่ซื้อขายกันในตามท้องตลาดมานะครับของบางคนก็อาจจะ ได้มาจาก บรรพบุรุษแต่ว่าของพวกนี้ส่วนใหญ่ ผมจะไปเดินสนามนะครับแล้วก็เจอมาผมก็ชอบผมก็ซื้อมาอ่าชิ้นนี้ก็เป็นของเพื่อนผมนะครับของดอกรัก นะครับดอกรักรัตตัญญูนะครับ ก็เอามาให้ผมได้ ทำวิดีโอคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณดอกรักด้วยนะครับ ชิ้นพวกนี้เขา เก่านะครับเก่าเพราะว่า ไม้พวกนี้มีพุทธคุณในตัวนะครับ การที่จะทำจะขอนี่ถ้าไม่มีวิชาอาคมทำไม่ได้นะทำไม่ได้ ทำไมต้องเป็นไม้รักทำไมต้องเป็นไม้พุทธก็เพราะว่าไม้พวกนี้มันเป็นเมตตามหานิยมนะ เป็นเมตตามหานิยมอยู่แล้วนะครับ วิธีการดูก็อย่างที่บอกนะครับแห้ง เบา ชิ้นนี้มีรอยถักลวดด้วยนะ เห็นไหม อ่าเนี่ยมีรอยถักลวด มีรอยถักลวดแขวนเดิมนะครับเนี่ย รอยถักลวดเลย เนี่ยเห็นไหมครับตรงขาเนี่ยมีรอยถัก เป็นรอยลวดเก่าอยู่เลย ตรงก้นนะครับ เป็นรอยถักลวด เป็นรอยกุมารถือถุงเงินนะครับ ก็ถักลวดไว้เพื่อที่เจ้าของเก่าเขาจะได้ใช้มาถึง เจ้าของใหม่ก็แกะออกนะครับแล้วก็ เก็บไว้นะเก็บไว้รักษาไว้นะครับเพื่อสะสม นะ วิธีการดูไม้เก่าก็อย่างที่ผมบอกนะครับคือแห้ง แห้งอย่างเดียวเลยนะครับเก่าและแห้งหดตัวเซ็ตตัวนะเพราะไม้พวกนี้มันเป็นไม้ที่ยืนต้นตาย นะเพราะฉะนั้นนะน้ำเลี้ยงมันไม่มีตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ก่อนตัดมาแล้วนะครับไม่รู้มันตายมานานแค่ไหนแล้วล่ะก็ตายจนใบร่วงนะครับจนกระทั่งผู้คนไปพบแล้ว แล้วก็ค่อยมาพลีนะครับทำการพลีออกมาแล้วก็มาแกะ อ่าแล้วก็อายุผ่านมาก็เก่าแล้วเพราะฉะนั้นจะต้องแห้งเบา อ่า ส่วนสีผิวของเนื้อไม้ก็จะฟ้องนะครับว่าชิ้นนี้แกะมานานหรือยังนะอย่างเช่นชิ้นนี้เห็นไหมอายุเขาไม่เท่ากัน นะครับอายุเขาไม่เท่ากันเนี่ยเอาผมวางบนนี้เลยแล้วกัน เนี่ยมองเห็นความแตกต่างเลยชิ้นเนี้ย ผิวกลับหมดแล้วนะดำหมดแล้วนะครับ ผิวดำหมดแล้วเนี่ยหน้าตาดำหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นชิ้นนี้ต้องเก่ากว่าชิ้นนี้นะครับเพราะว่าสีไม้มันแห้งเก่ากว่าถูก ถูกลมถูกแดดถูกอากาศถูกฝุ่นมาเยอะกว่านานกว่านะครับผิวก็เลยกลับดำ ท่านหากท่านสงสัยอยากดูเป็นก็ ไปดูกระดานบ้านเก่าๆนะครับบ้านบ้านไหนที่ เข้าไปดูกระดานเสากระดานไม้นะครับแต่ว่าดูได้แค่ความเก่านะ ต้องมาแยกประเภทไม้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> ว่าเออกระดานบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ตะแบกไม้ประดู่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้เต็งนะครับประมาณนี้นะครับมาค่า ถ้าเก่าแห้งแล้วมันก็จะเซตตัวเป็นร่อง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 เลยนะครับ ก็ลองดูนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีในการเสาะหานะครับแล้วก็ขอบคุณที่ชมคลิปนี้จนจบนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ